ตอนนี้เราก็ได้เวลามารับอีกหนึ่งคันกลับบ้านสำหรับเป็นรถไฟฟ้าคันที่ 3 ของเรา
จ้ะ
แน่ BYD Seal
เหมือนจำใจ
ทำไมให้ซื้อคันนี้ทำไมให้ซื้อคันนี้
สวยสวยไม่จริงๆกระแสดีเพราะอะไร
นะ
เพราะว่าตอนที่เราถ่ายรูปท้ายรถมีแต่คนแสดงความยินดี เราก็เลยแบบ
เราก็เขินเลย
เขินเลย
เขินเลย จริง ๆ ปีที่แล้วเนี่ยผมก็ยังมองรู้สึกว่าเฮ้ยมันยังเป็นเรื่องไกลตัวของเราอยู่
อืม นี่คือรถ EV คันแรกมา
คันนี้คันที่ 3 แล้ว
<laughs>
เห็นไหมเมื่อได้ลองแล้ว
อืม
เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราติดใจเราอยากจะใช้มัน ทุกครั้งที่เราขับรถออกจากบ้านพี่ เราไม่ต้องควักเงินเติมน้ำมันทีละ
อืม อืม
2,000 กว่า 3,000 มันเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับผมเลยผมไม่เคยคิดว่าผมจะซื้อรถไฟฟ้าแบรนด์จีนพี่พูดตรง
อ่า อืม
เมื่อได้มา test Seal แล้ว
อืม
ผมเปลี่ยนความคิดหมดเลย ทุกคำถามที่อยู่ในใจผมรู้สึกว่ามันน่าจะตอบโจทย์ผม
อืม
แล้วให้ในสิ่งที่ผมอยากได้มากกว่าสิ่งที่ผมขัดใจ
อืม อ่า
แค่นั้นแหละต้องถามว่าอ่ะรู้สึกยังไงกับเจ้า BYD Seal Performance พี่
เอาจริงๆนะความรู้สึกเลยนะจริงๆที่เห็นรถตอนแรกเลยนะดีเกินไปของที่ให้มาเยอะไปหน่อย
นะ ครับ <laughs> ทำไมอ่ะ
รู้สึกว่าเยอะไปหน่อยแปลว่าดีคือว่าโอ้โห ให้มาขนาดนี้เจ้าอื่นก็ตายหมดเลยดิใช่แล้วราคา1.3 ล้านถึงล้านหกเทียบกับยี่ห้ออื่นตายเลยอ่ะ
สำหรับคันนี้ก็เป็นรถต้นแบบที่เราใช้ทำงานกันด้วยสำหรับเพื่อนๆที่แบบ ออก BYD Seal มาก็ฝากติดตาม Racespec ด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วล้อที่เราสั่งมาตอนนี้เราล้อสั่งตรงสเปคสำหรับ BYD ออกมา
ใช่
หลายชุดเลย
เพราะว่าล้อยังไงล้อมันไม่สวยต้องมาเปลี่ยนล้อที่ร้านเรซสเป็คเท่านั้นนะคะ
ใช่ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่โชว์รูม BYD CG เป็นที่เรียบร้อยนะครับ พี่ดิมออกรถที่นี่เนาะ วันนี้จะพาเจ้ากบไฟฟ้าเรามารับน้องชายคันใหม่กลับบ้านครับ บอกเลยว่าแหมทุกครั้งที่ออกรถตื่นเต้นสุดๆครับ โชว์รูมแห่งนี้นะฮะก็อยู่ที่เส้นเลียบทางด่วนรามอินทรานะครับ ปกติแล้วก็เป็นร้านล้อยางด้วยเป็นร้านรุ่นพี่ที่รู้จักกันนะฮะ CG 0400 ซึ่งที่นี่นอกเหนือจากเป็นร้านล้อยางช่วงล่างแล้ว เขายังเป็นโชว์รูม BYD ด้วยครับผม โอเค ตอนนี้ก็ได้เวลาที่เรียบร้อยครับ เราก็ไปรับรถกันดีกว่าปะคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ เพราะว่าเรารีวิวกันไปพอสมควรแล้ว แต่วันนี้เราจะมารับรถของเราเองกันอ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่ารถของเราจะหล่อแค่ไหนครับ
Checks, get her wet, off a flex, take her home. Then I will, then I hung, you know the rest. He a joke, he upset, that's her man, no respect. She gon' say I've been the best.
โอเค ตอนนี้เราก็เตรียมตัวที่จะรับรถกลับบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้อยู่คนเดียวครับ เราอยู่กับเจ้าของโชว์รูมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่แจ๊ด
ครับ
อย่างที่บอกไปนะครับพี่แจ๊ดเนี่ยนอกเหนือจากนะฮะจะเป็นเจ้าของนะฮะโชว์รูม BYD แล้วนะครับ ก็ยังเป็นเจ้าของร้านล้อยางอยู่คู่เส้นรามอินทราหรือเลียบด่วนรามอินทรามาโหกี่ปีแล้วพี่
โดนอวยขนาดนี้ โอ้อยู่มาน่าจะเลียบด่วนรามอินทราน่าจะ20 กว่าปีแล้ว
ครับ
20 กว่าปีแล้วครับ
20 กว่าปีแล้ว
ร้านอะไรนะ
CG 0400โอ้โห จริงๆ คนแถวนี้รู้จักอยู่แล้ว
ต้องให้เขาพูดต้องให้เขาพูด
<laughs> ชื่อนี้ได้แต่ใดมาไม่เคยถาม
CG Car Garage
ครับ ครับครับ
0400 ความเร็ว quarter mile
โอ้โห
อะไรประมาณนั้น
แสดงว่าพี่แจ๊ดเป็นคนที่รักความเร็วอยู่แล้ว
ก็นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย
ตั้งแต่สมัยคุณพ่อแล้วมั้งใช่ไหมฮะนะ
นิดหนึ่งนิดหนึ่งนิดหนึ่ง
เพราะฉะนั้นคือแบบใครที่แบบออกรถที่นี่นะฮะรถก็มีเยอะได้โควต้าเยอะกว่าคนอื่นเขา
พูดไป ได้ใกล้ๆกันได้ใกล้ๆกันดีกว่า
ขายของ หน่อยขายของหน่อยพี่
Body and Paint ของเรา BYD CG ของเรา
ครับ
มี 3 ที่เลียบด่วนรามอินทรา
ครับ
รามคำแหงลำลูกกา ทุกที่ของเรามี Body and Paint หมดเลย
เพราะนั้นคือออกรถที่นี่ไม่ต้องกลัวว่าเวลาประสบอุบัติเหตุจะเข้าที่ไหนที่ CG
ปรึกษาเราได้
มีรองรับเลยสำหรับลูกค้า
รวมไปถึงลูกค้าที่ไม่ได้ออกรถกับเราเราก็ดูแลได้เหมือนกัน
ครับ แต่ออกรถที่นี่จะดีกว่า
ดีกว่าเยอะดีกว่าเยอะ ดีกว่าเยอะ
<laughs> พี่แจ๊ดเนี่ยเริ่มทำโชว์รูม BYD เข้าปีที่เท่าไหร่พี่
ครบปี
ที่2
ครบปีครบปีพอดี
ครบปีพอดี
ครบปีจะครบปีธันวาดีกว่า
มีอะไรอยากจะบอกสำหรับเพื่อนๆที่เล็งรถไฟฟ้าคันแรกไว้แล้วมี BYD เป็นทางเลือก
เป็นคนที่อยากจะได้รถไฟฟ้าดีกว่าครับและก็คนที่ใช้รถน้ำมันอยู่ผมจะพูดเสมอกับลูกค้าผมว่าถ้าพี่ใช้รถน้ำมันอยู่อ่ะกิโลละ4
ครับ
ถึง 5 บาทถ้าใช้ไอ้รถไฟฟ้าแล้วเนี่ยกลายเป็นกิโลละบาทโดยประมาณไม่ต้องกังวลเรื่องจุดชาร์จเดี๋ยวนี้จุดชาร์จของรถ EV เนี่ยเยอะมากจริงเยอะมากจริงไม่ต้องกังวลครับ
เพราะฉะนั้นคือแบบมันเป็นยุคที่เราต้องมองหาพลังงานทางเลือกเกี่ยวกับรถยนต์แล้วเนาะนะครับ
ใช่ครับ
จริงๆปีที่แล้วเนี่ยผมก็ยังมองรู้สึกว่าเฮ้ยมันยังเป็นเรื่องไกลตัวของเราอยู่
นี่คือรถ EV คันแรกมา
คันนี้คันที่3แล้ว
<laughs>
<laughs> เห็นไหมเคยลอง EV แล้วเราก็ต้องมีเพิ่ม
ใช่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 
เราก็ต้องมีเพิ่มคันแรกจะเป็นไทคาน
อ่า
คันที่2เป็นโมเดล3 Performance ไอ้คันที่ 2เนี่ยนี่คันที่3
อ่า ยุโรปอเมริกาพี่จีนมาแล้วพี่จีนมาแล้ว
ซึ่งตอนแรกนะหลายๆคนอาจจะคิดแบบนี้ว่าเฮ้ยแล้วมันจะดีเหรอมันจะขับดีไหม handling เป็นยังไงเท่าที่เคยมา
อืม อืม
test drive ก็คือมา test ที่นี่
อืม
รู้สึกประทับใจแต่ต้องถามคนที่แบบอยู่กับรถมา 20 กว่าปีแล้วใช้รถมาแบบทุกคลาสอะตั้งแต่รถแบบซุปเปอร์คาร์เนี่ยโอ้โหที่บ้านเขาเนี่ยแบบมีไม่รู้กี่รุ่นน่ะ
พูดเกินไป
<laughs> ต้องถามว่าอะรู้สึกยังไงกับเจ้า BYD Seal Performance พี่อะ
เอาจริงๆนะความรู้สึกเลยนะจริงๆที่เห็นรถตอนแรกเลยนะดีเกินไปของที่ให้มาเยอะไปหน่อย
นะ ครับ <laughs> ทำไมอ่ะ
รู้สึกว่าเยอะไปหน่อยแปลว่าดีคือว่าโอ้โห ให้มาขนาดนี้เจ้าอื่นก็ตายหมดเลยดิโอ้โหให้มาเกินอ่ะใช่แล้วราคา1.3 ล้านถึงล้านหกเทียบกับยี่ห้ออื่นตายเลยอ่ะ
ถ้าจะมีข้อเดียวที่คนไทยที่แบบเหมือนยังมีแบบ
กังวลอยู่
กังวลอยู่ก็คืออะ เรื่องอายุการใช้งานจะเป็นยังไง เรื่องศูนย์บริการจะเป็นยังไงความเสถียรของรถในระยะยาวจะเป็นยังไงฝากพี่แจ๊ด
หลังจากที่ได้ขายมาเกือบปีเนี่ยความกังวลของลูกค้าเนี่ยจะหมดไปเรื่อยๆคนที่ได้ใช้คันแรกก็จะซื้อคันที่2คันแรกที่ออกมาเลยเป็น BYD เนี่ยคือ Atto 3 พอลูกค้าได้ใช้ Atto 3 เนี่ยไม่ติดปัญหาอะไรลูกค้าที่เขามีรถ2คันจากที่มีรถน้ำมันคันหนึ่งรถไฟฟ้าคันหนึ่งตอนนี้กลายเป็นรถไฟฟ้า2คันแล้วและเป็น BYD ทั้งคู่ด้วยเขามี Atto คันหนึ่งแล้วมี Dolphin คันหนึ่งแล้วตอนนี้เริ่มจะมาดู Seal ละอยากจะได้คันที่มันใหญ่ขึ้นมาอีก
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ซื้อรถไฟฟ้าเมื่อได้ลองแล้ว เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราติดใจเราอยากจะใช้มันทุกครั้งที่เราขับรถออกจากบ้านพี่เราไม่ต้องควักเงินเติมน้ำมันทีละ 2,000 กว่า 3,000
ใช่
เรารู้สึกว่าเฮ้ยกลับบ้านก็เสียบปลั๊ก
เราแทบไม่เข้าปั๊มเลยดีกว่าน้อยมากนะถ้าใช้อยู่ในกรุงเทพเนี่ยแทบจะไม่ต้องเข้าปั๊มเลย
ใช่
ใช้รถวันสมมุติรถคันนี้วิ่งได้580โล วันหนึ่งเราจะวิ่งในกรุงเทพให้ได้500กว่าโลเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยเราต้องวิ่งเป็นแท็กซี่เลยนะ
ใช่คือมันเป็นข้อดีมากๆจริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้าหรือรถน้ำมันมันก็จะมีจุดเด่นในแต่ละด้าน
จุดเด่นจุดด้อยเหมือน
ใช่เพราะนั้นคือ ให้คุณลองถามตัวเองดูว่าคุณพร้อมหรือยังที่จะมีรถไฟฟ้าคันแรกแล้วแบบเฮ้ยรถไฟฟ้าคันแรกของคุณหรือคันที่2คันที่3ในบ้านของคุณเนี่ยนะฮะคุณมี BYD เป็นทางเลือกหรือเปล่า คือผมถือว่ามันเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับผมเลยผมไม่เคยคิดว่าผมจะซื้อรถไฟฟ้าแบรนด์จีนพี่พูดตรง เมื่อได้มา test Seal แล้ว ผมเปลี่ยนความคิดหมดเลยทุกคำถามที่อยู่ในใจผมรู้สึกว่ามันน่าจะตอบโจทย์ผมแล้วให้ในสิ่งที่ผมอยากได้มากกว่าสิ่งที่ผมขัดใจ แค่นั้นแหละมันไม่มีอะไรที่เราจะไม่ขัดใจในรถคันนั้นมันจะต้องมีบ้าง
มันจะต้องมีบ้างนิดนึง
ใช่ เพราะนั้นคือเรารู้สึกว่าเฮ้ยรถคันนี้มันตอบโจทย์กับเราแน่นอน
มันน่าจะขัดใจน้อยที่สุด
ใช่ เพราะนั้นถ้าใครแบบอยากจะซื้อ BYD ก็มาที่นี่เลย CG BYD ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ผมพูดถูกใช่ไหม
BYD CG
BYD CG ครับผมมี3สาขาอีกหนึ่งรอบครับ
เลียบด่วนรามอินทรารามคำแหง
ครับ
ลำลูกกา
โอเคสำหรับตัวรถเนี่ยเราเคยพามาดูแล้ว เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปรีวิวต่อเองยังไงฝากนะฮะโชว์รูม BYD ของพี่ชายผมด้วยครับ
ช่องด้วยช่องด้วย
ช่องด้วยช่องด้วยอ้าวอุ้ย ฝากช่องทางการติดต่อนะฮะ BYD CG หน่อยครับ 0400 ด้วยก็ได้
0400 ด้วย จริงๆแล้ว BYD CG กับ CG 0400 เนี่ยถ้าเป็นสาขาเลียบด่วนอยู่ข้างๆกันเลยแต่ถ้าเป็นร้านยางอย่างเดียวเราก็มีเลียบด่วนมี2อันแล้วก็มีอยู่ที่สุขาภิบาล1
ครับผมโอเค
แต่อีกอันหนึ่งที่จะให้ติดตาม ช่อง YouTube ของผม
ช่อง YouTube ด้วย
ฝากนิดนึงเป็นช่อง
ชื่อครับ
CG 0400 ครับ
CG 0400 นะครับ
ฝากเข้าไปดูนิดนึง
คุณจะได้ความรู้ดีๆนะฮะจากคนที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับมอเตอร์สปอร์ตมาเป็นเวลาประมาณ
ครับ
20 ปีบวกๆครับผม
ครับ
โอเคยังไงนะฮะขออนุญาตรับรถแล้วก็เดี๋ยวเราไปเจอกันบนรถอีกทีครับเพื่อนๆ
ได้ครับ
บ๊ายบายขอบคุณพี่แจ๊สครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ตอนนี้เราก็ได้เวลามารับลูกชายนะฮะอีกหนึ่งคันกลับบ้านสำหรับเป็นรถไฟฟ้าคันที่ 3 ของเรา
จ้ะ
แน่ BYD Seal
<laughs>
ขอบคุณครับ ขอบคุณเจ๊ที่อนุมัติอีกหนึ่งคันทำไมให้ซื้อคันนี้ทำไมให้ซื้อคันนี้
เหมือนจำใจ สวยสวยไม่จริงๆกระแสดีเพราะอะไรเพราะว่าตอนที่เราถ่ายรูปท้ายรถมีแต่คนแสดงความยินดีเราก็เลยแบบ
นะ เราก็เขินเลย
หรือว่าเราต้องซื้อวะ
<laughs> ก็เลยต้องซื้อ
ก็เลยต้องซื้อเอามันใช่มันเพราะมันสวยเพราะจริงๆปกติพอรถไฟฟ้าเราไม่ได้คิดภาพว่ามันจะแบบดูซิ่งอะไรได้ขนาดนี้เนาะ
นะ แล้วรถไฟฟ้าแบบจากค่ายจีนอย่างเงี้ยก็ต้องขอทำการบ้านนิดนึงไม่ใช่ว่าเราก็ไม่ได้เงินเหลือขนาดนะยังไงต้องขอแบบเสพกัน เฮ้ยขับไปขับมารู้สึกว่าเฮ้ยมันขับดีจริง มันเหมาะที่จะซื้อมาใช้งานแล้วก็ซื้อมาทำงานด้วยสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่แบบเฮ้ยดูคลิปมาก่อนหน้านี้เอ้าพี่ดิมรับไปแล้วแล้วอ๋อนั้นรถเพื่อนนะฮะมันเป็นคอนเทนต์ที่เราจะต้องปั่นตามกระแสไปมันเป็นรถเราแต่ว่าวันนี้มันเป็นรถเราแล้ว <laughs> นะฮะแล้วรถที่เราต้องจัดจะต้องเป็นตัวแรงสุดครับนี่นั่นคือ performance นะเดี๋ยวพาเจ๊ไปแบบ0ถึง190ว่าจะเป็นยังไง <laughs> นั่งกับเจ๊ก็กล่องตัดที่มา120นะครับอ่ะ
พอแล้ว
<laughs> สำหรับคันนี้ก็เป็นรถต้นแบบที่เราใช้ทำงานกันด้วยสำหรับเพื่อนๆที่แบบออก BYD Seal มาก็ฝากติดตาม Racespec ด้วย
ใช่ค่ะเพราะว่าล้อยังไงล้อมันไม่สวยต้องมาเปลี่ยนล้อที่ร้านเรซสเป็คเท่านั้นนะคะ
ใช่ แล้วล้อที่เราสั่งมาตอนนี้เราล้อสั่งตรงสเปคสำหรับ BYD ออกมา
อ่าใช่
หลายชุดเลยแล้วก็โช้คก็มีการ develop แล้วนะอีกประมาณ2 เดือนน่าจะมานะครับแล้วก็เบรกนะเบรกตอนนี้ก็ขออนุญาตขออนุมัติเจ๊อยู่ นะครับว่าจะใส่เบรกอีกชุดหนึ่งแล้วก็มีชุดแต่ง นะจริงๆแค่นั้นก็สวยแล้วเนาะ
ใช่ใช่
เพราะว่ารถมันหล่ออยู่แล้วนะฮะแต่ถ้าหล่อได้อีกก็ต้องเลี้ยวมาที่เรซสเป็คครับนะ
Checks, get her wet, off a flex, take her home, then I hung, you know the rest. He a joke, he upset, that's her man, no respect. She gon' say I've been the best. He want smoke like cigarettes, yeah. Been in the city going wild with the lemons weight. You been in my
เรียบร้อยนะฮะ กลับสู่อ้อมกอดของเรานะฮะนี่ รหัสนี่ 3.8 วิเดี๋ยวดูกันว่า 3.8 วิของเรากับ Taycan Cross Turismo 4.1 วิวิ่งจริงๆแล้วจะเป็นยังไงยังมีคอนเทนต์อีกเยอะแยะมากมายสำหรับรถคันนี้ที่จะต้องทำนะครับไม่ว่าจะเป็นการวิจัยนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยเราก็วิจัยไปบ้างแล้วแต่สำหรับของที่ออกมาของแต่งที่ออกมานะฮะก็แน่นอนพอเรามีรถของเราเองแล้วจะต้องลงลึกในรายละเอียดขึ้นไป อีก step หนึ่งก็ฝาก FC ทุกท่านติดตามกันต่อด้วยนะครับ จะพาไปชมภาพแรกติดตั้งใน step แรกออกมาแล้ว หน้าตาของรถของพี่ดรีมจะเป็นยังไง และการขับขี่ของเจ้า BYD Seal มาสักระยะ รถแต่งรถเดิมต่างกันยังไง และชื่นชอบไม่ชอบขัดใจอะไรอยู่บ้างในรถรุ่นนี้ครับ